ทาทา ยัง โพสต์แล้วหลังถูกโยงเป็นนักร้องดังรอหย่าสามี นักร้องสาวอย่างอมิตา ทาทา ยังครับโพสต์แล้ว หลังถูกโยงเป็นนักร้องดังรอหย่าสามี ชาวเน็ตนะครับแห่ให้กำลังใจกันเพียบ เผยทาทาโพสต์ลงใน IG Story ผู้สื่อข่าวนะครับรายงานว่าก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่านักร้องดังนะครับเตรียมหย่ากับสามีทำให้ชาวเน็ตนะครับต่างสงสัยกันว่าจะใช่นักร้องสาวอย่างอมิตา ทาทา ยังใช่หรือไม่ แต่ก็มีออกมาทั้งสองกระแสครับทั้งที่คิดว่าใช่ และคิดว่าไม่น่าใช่คู่ของทาทา ยัง อย่างไรก็ตามนะครับทาทาก็ยังไม่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องดังกล่าว ล่าสุดนะครับนักร้องสาวอย่างทาทา ยังครับโพสต์ลงใน IG Story ที่แสดงให้เห็นว่า MV เพลงดุมๆของเธอนั้นขึ้นมาติดชาร์ตความนิยมอีกครั้ง รวมทั้งยังขอบคุณแฟนคลับสำหรับพลังที่มอบให้ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างทาเสมอ ข่าวของนักร้องสาวคนดังครับจะจริงเหมือนอย่างที่ข่าวเมาส์กันหรือไม่ ก็คงต้องติดตามกันต่อไปแล้วล่ะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ